สลดใจนักขุดบิทคอยน์เมืองชลบุรีพลาดท่าโดนไฟดูดเสียชีวิตครับผม
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ คุณอยู่กับเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับผมยังไงกดฝาก Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีข่าวข่าวหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูดีกว่า อันนี้เลยครับผมนี่ข่าวที่ผมจะเล่าให้ฟังครับ สลดนักขุดบิทคอยน์เมืองชล เรียกว่าชลบุรีนั่นแหละ พลาดท่าถูกไฟดูดเสียชีวิต อันนี้เป็นข่าวในประเทศไทยเลยด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามี Facebook ของเอ่อณัฐภูมิณัฐภูมินเอ่อณัฐภูมินปานลักษณ์นะครับได้รายงานข่าวว่ามีนักขุดบิทคอยน์พลาดท่าโดนไฟดูดเสียชีวิตหลัง พยายามซ่อมเครื่องที่มีการเสียนี่ครับตัวเครื่องในตัวตัวอย่าง พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็ เป็นสำหรับผมก็คือคำความสลดอันหนึ่งเลยทีเดียวนะจริง ก็ในข่าวบอกว่าทางด้านร้อยตำรวจเอกสุสุพันธ์โสภีนะครับ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.นาจอมเทียน รับเหตุมีถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ สามสิบสองทับสอง นะครับผม ชุมชนหนองจับเต่า หมู่ หก ตำบลนาจอมเทียน จังหวัดสัตหีบชลบุรีนะครับผม แล้วก็พร้อมด้วยมูลนิธิกู้ภัยสว่างโรจนธรรม สถาน สัตหีบรุดหน้าตรวจสอบครับผม ก็เลยพบว่าเออผู้เสียชีวิตคือเอ่อนายดนัยมากเมฆอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็ต้องบอกว่าอายุเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย อยู่ในลักษณะของการนอนตายคว่ำอยู่กับเครื่องริกที่อยู่ในสภาพกำลังรื้อซ่อม พูดง่ายๆคือเหมือนตัวเองกำลังพยายาม ซ่อมแซมปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ มีการ์ดจอมีแหลก แล้วก็มี power supply ตัวหนึ่งก็ เรื่องปกติของคนที่ที่ขุดบิตคอยน์ครับ อันนี้เราเห็นเรา มันเป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วในการเห็นขุดบิตคอยน์ ก็เพื่อนผู้ตายให้การว่าก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของเมื่อคืนครับ ผู้ตายติดต่อทางไลน์บอกว่าเฮ้ย แจ้งว่าระบบของเครื่องเกิดชำรุดมีไฟรั่วอย่างแรงมีกระแสไฟมากขึ้น แล้วก็ถูกดูดแต่ไม่เป็นไรมากความส่งคลิปให้ดู ด้วยเกรงว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายจึงบอกให้ผู้ตายเนี่ยปล่อยไว้ก่อนอย่าไปแตะ ช่วงเช้าเดี๋ยวจะเข้าไปดูไปซ่อมด้วยกันเนอะแต่ผู้ตายไม่ฟังครับ ก็รื้ออุปกรณ์มาซ่อมเองจนพลาดท่าล้มเครื่อง ขณะมีกระแสไฟฟ้าสูงครับผมนี่เรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นเป็นความสลดจริงๆนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมก็นี่เป็น ข่าวเบาๆที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับนักขุดบิตคอยน์คนไทยคนหนึ่งผมเชื่อว่าอย่างน้อย เขาเองก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกับผมเหมือนกันถึงแม้ผมจะไม่ได้ขุดก็เถอะก็ต้องเสียใจด้วยนะครับผมส่วนด้านหลังนะอันนี้เป็นในส่วนของ Satang Pro ก็ต้องบอกว่าถ้าใครอยากลองเทรดเหรียญ แนะนำจริงแนะแนะนำลองลองดูก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น Satang Pro Bitkub Binance อะไรเงี้ยใต้คลิปสามารถลองสมัครแล้วก็เทรดได้เนี่ยครับก็มีเงินได้มาเบาๆขำๆนะครับผมอันนี้ ก็ว่ากันไปสำหรับวันนี้ฉันผม <laughs> NATEE CHALEECHAT นะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ